เบิ่งหอแก้วเด้อพี่น้องเด้อหอแก้ว หอแก้วเด้อพี่น้องแต่บ่ได้เข้าไปเด้อ ถ่ายให้เบิ่ง ออกมากินเตี๋ยวอยู่แถวหอแก้วนี่ล่ะ
เขาอยู่ลงสวรรค์เนี่ยน่ะ
เครื่องบินพี่น้องเห็นบ่เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินต่ำๆหนึ่ง
สวัสดีเด้อจ้าตะแลงเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาตลาดเด้อพี่น้องเด้อตลาดน้อย
โอ้
ตลาดคำมะฮวน
มาซื้อหยัง
มากินเลย
หาซื้อของกินตัวใดเจ้าอยาก ตัวใดเจ้ามัก
อยากตำถั่ว
อยากตำถั่ว
มาจากจักบาทล่ะ บาทเนาะ เขามีของนาวเขามีเนาะ เดี๋ยวของนาวเขาย่างเลย
หน้าของรู้สึกว่าอยากเบิดแน่เลย
ของนาวเบิดละ
ซื้อบักนาวเพิ่มใส่ก็ได้ เอาพริกแดงมีแล้ว
แดงมีแล้วเนาะ
ผักมีแต่ผักงาม
ใส่มะนาว
เออ ถ่ายอันนี้ให้เพิ่น
บาทอันนี้
ใส่ถุงเลยเด้อ
ลูก
ซื้อไข่ลูก
50 บาทเนาะ ลูกละ 10 บาท
ซื้อปลาทูบัดนี้
5 บาท
แม่น คนนี้ก็ 30
นะ เดี๋ยวหนูถือ เลาะเบิ่ง อ่ะ มีข้าวจี่บ่
สองอัน อันนี้หมกหน่อไม้ อันนี้หมกหน่อไม้ 10 บาท 30 เนาะ หวานบ่
แก้วขมิ้น ไอ้บ่แม่นน้ำหน่อไม้ครับ หวาน
ซื้อมะม่วงเด้อจ้า เอาอันไหน บ่แล้ว
สบายดีพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ ซื้อไข่ลูกมาให้นางคิงกิน
ไข่ลูก
กินไข่ลูก ให้นางคิงกินไข่ลูก
สวัสดีจ้า กินไข่ลูกนำกันเด้อ
แม่หมอนบ่กินดอก ซื้อให้หลานกิน เห็นหลานมัก นางคิงมักกินไข่ลูกแล้ว แต่ใดมา แต่น้อยๆ คันไข่ลูกมักกิน
มันแซ่บเนาะ
แต่คันแต่เป็นยืนเป็นย่างแหละ อยากก็ได้เพิ่นน่ะ ผู้เฒ่ามาเกิด
อยากไข่ลูก
คนเก่ามาเกิด นางคิงนะ สักหลายได้มันสิเข้ม จูบจอดๆ ตะกี้แม่หมอนก็มักคือกันได้ไข่ลูก เดี๋ยวนี้บ่ปานใดละ ลูกบ่ใหญ่เห็นบ่
เด้
พอดีกิน เออ ลูกพอดีกิน
โถ่
ไปข้างนอกก็แดด แดดฮ้อน
บ่ได้มักลูก
กินแต่น้ำ มื้ออื่นก็กลับบ้านเฮา กลับบ้านเนาะพี่น้อง อยู่บ้านแม่เฮา กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดก <laughs> ก็ยังแซ่บ ก็ยังนัว พอดีกินลูกส่ำนี่ ลูกบ่ใหญ่ ลูกผู้บางคนถ้ามักลูกใหญ่เป็นขนน่ะ เป็นแข้งเป็นขา โอ้ย กินนำบ่ได้นะ
ถ้าได้กินแล้วก็กินเบิดหน่วยเลย อันนี้จะ
กินหมดแหละ ไข่กระด้านไข่หยังกินหมดเลย เสียเด้
แล้วเฮ็ดหม่ำสองคำยอเลย
เขาก็จะกินข้าวตักหน่วยเดียว กินเลยเขาเห็ดนะ กินได้ไหมหอมไปในแก้วมันจะบ่คาว
ว่าบ่มักหรอ
จะบ่มัก บ่มักผักแพว กินไข่ลูกเขากินกับผักแพวมันแซ่บ นางอันเท้าอันแดงน้อยเขาใส่ปอกปากพอดีกัน มักอยากไล่มาจากไปกัดคนหลาย แล้วยามเกลือเขาเพิ่นก็ถอดออก เกลือเขาแล้วใส่โลด บ่ต้องปล่อย อันตรายมาแบบ กัดคนก็เป็นโทษเนาะพี่น้อง ตอนนี้กินไข่ลูกบ่เกิน2หน่วยอิ่มแล้ว
กินแบบ
กินหลายบ่ได้พอเห็นแต่ก็เจ้ากินน่ะเป็น10หน่วย20หน่วยก็กินได้
เออนั่นแหละทำน่ะกินหลายๆโลด
เจ้ากินหมดบ่10หน่วย
เบิด
ฮะ
เบิด
แม่นบ่
อืม
เออเบิ่งมื้อหน้าค่อยซื้อไข่ลูกมาให้กินโจ้เบิ่ง10หน่วย
สาวหน่อยกับเบิดนะถ้าเฮากินหลิน
กินแบบนี้แหล้วนี่
อืม
กินลิ้นแล้วนี่บ่ได้กินกับข้าว
ลิ้น
ไข่นี่เขากินลิ้นเขาสิกินกับข้าวกับน้ำ
เฮาก็กินกับข้าวได้บางเทื่อ
กินลิ้นแกะกินลิ้นไข่อันนี้นะ แม่นสิกินแล้วกินไข่กินลิ้นที่ซื้อกินไข่มันบ่ได้แล้วเขาได้อก่อย กินไข่เขาบ่แล้ว เห็นเฮ็ดบุญบ่คือบ่เห็นได้ยินเสพยามกลางคืนบ่
ก็เฮ็ดบุญเฮือน
คือเงียบเฮ็ดบุญในวัดก็คือเงียบเมื่อคืนคือบ่ได้ยินเสียงเสพเสียงอีหยังเลยเมื่อคืนนี่ค่ะ ธรรมดามันก็ครบงานมีระบอกระบงหรอมะ บุญบ้าน
เห็นกระจอกขึ้นเฮือนเมื่อเช้าเนี่ยเขาไปซื้อมี บอนเส้นทางเขาที่ซองน่ะ
ขึ้นเฮือน
อืม
เอางานขึ้นเฮือนต่างหากได้ในงานวัดได้นี่นะ
งั้นว่าน้องคือบ่เห็นมี
ที่เขาไปโมไปทานนะ งานวัดอันนี้นะ
บ่เห็นมีผู้ใดเลย
แล้วจังว่ากลายไปกลายมาคือว่าสมอยอยู่วัดคือว่าเห็นมีอีหยัง ค่ำมาแล้วก็อากาศบดน่ะเป็นสะโวยสะเว กินฮอดเฮือน <laughs> มาหลายมื้อกินฮอด ถ้าได้เมื่ออีกวันนี้ก็จักมือใดแล้วสิมาบาดนี่
อืม
โดนเติบแล้วแม่มอนนะถ้าได้มาขี้งอเมื่อขี้งอมา อยู่ไสก็บ่ติดคืออยู่เฮือนตัวเองได้พี่น้องเอ้ย กินฮอดเฮือนอยู่กินฮอดถิ่นฐานภูมิเนาตัวเองเคยอยู่ อยู่ไสก็อย่าอยากกินดีอยู่ดีสำใดก็ยังกินฮอดเฮือนตัวเอง บ่ติด ไปบ้านเพิ่นเมืองทานบ่ติดยืมลูกน้ำหลานตัวเองก็บ่ติดไม่มอนน่ะ
คืออยู่เฮือนตัวเอง
บ่อยาก นั่นอยากอยู่เพื่อนตัวเอง เพื่อนนางอ้นคือกันมีห้องแอร์ให้แม่อยู่ ก็อยู่แบบชั่วคราวไว้ไปสั่นแหละอย่างนี้ก็คือฮอดเพื่อนตัวเองอยู่ดี อยู่หันก็อยู่ใกล้ๆกันหันก็ได้ ก็ได้ว่าอยากอยู่ประจำเป็นเดือนนะ
คิดฮอดกับเพื่อนคือเก่า
นอนเฮือนก็มานอนเฮือน มานอนอุ่นทั้งนั้นแน่มานอนอุ่นทั้งเฮือนพี่แน่นะ อย่างนั้น
สดน้ำ
โอ้ยนกกาเว้า ฮ้องดังแท้ เสียงนกกาเว้าฮ้องนะคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมือง การไปทำงานทางไกลบ่อนอื่นบ่อนไกลๆต่างถิ่นต่างเมืองต่างแขวงนะไปไกลๆนะ
ยินเสียงนกในห้องคิดฮอดเลย
ได้ยินนกอันนี้ฮ้องนี่ป้าน้ำตาตกพึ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 กคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดเฮือนกูเด้แหละ แต่ข้าแม่มอนไปทำงานตะกี้ไปไกลๆฮอดกระบี่ภูเก็ตแม่มอนไปนะได้ยินนกอันนี้ฮ้องแล้วป้าแต่ ใจนี่คิดฮอดแหละวำวำแหละ อยากเมื่อนะ เพราะนั้นมันใกล้สสิย่างเมื่อ
เออ
<laughs> มันแบบไกลแต่พอสิฮอดไม่ง่าย ภูเก็ตเนาะมันเป็นง่ายเลย ไกลก็ไกลแท้ๆขี่รถเพื่อสิฮอด
ที่ขี่รถแบบเดินเข้าไป ถามหรอก
ตะกี้นะแม่ขี่รถเมาไปตะกี้ไปเห็นงานนะขี่รถเมาไปบ่มีบัตรมีเบอร์ดอกไปตะกี้นะ เขาบ่ได้เปิดกว้างเฮ็ดบัตรคือแบบซี่ ไปรถเมา ขี่รถเมาไปมีรถเมาหับส่งเขาหางานให้ มีคนหางานให้มีงานอยู่บ่องนั่นบ่นี่เขาโทรบอกดอกไปบ่ ไปเฮ็ดบ่ไผสิไปหาหมู่ไปเด้อหาคนไปเด้อเขาบอกไปนะจะได้จักคนเขาก็บอกจะได้เท่านั้นคนเท่านี้คนแล้วก็อ้วนกันไปแล้วบาดนี้
อืม
นั่นนะเขาก็มาลาดเอาอยู่ที่เลย อยู่แคมท่าพี่เลย ขี่เขาหน่อยค่ะมาตะกี้นะ ค่ารถก็เมากับคน1,500 บาทสมัยตะกี้ เมารถเมานะ งานเพิ่นหาให้ แบบนั้น เพิ่นหางานให้เฮานะไปฝากบ่เหตุการณ์คักแน่เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้มาบ่เฮ็ดบ่แบบซั่นนะ เฮาก็อวนกันไปแล้วบัดนี้ฮะ สมัยตอนนั้นนะ บางคนก็ถือตำรวจลัดนำถกนำทางไปบ่รอดก็ถือจับ ครั้งบางคนก็นะ นั่นรถเมาตะกี้นะไปมีบัตรมีเบอร์ถือตำรวจลัด ถือจับเป็นเดือน2 เดือนเพิ่นแล้วเพิ่นจะได้ปล่อยเมื่อ แม่มอนบ่เคยถือจักเถื่อดอก มาก็ปลอดภัยดี หมู่ถือจับแม่มอนก็บ่ได้ถือดอก เขาขึ้นถามยังตำรวจถามยังเนี่ยตอบปั๊บปั๊บปั๊บแม่มอนบ่ได้ค่า
เพื่อผ่านเนาะ
ไทยหรือลาวนี่ ตำรวจถามไทยหรือลาวไทยอีสานแม่มอนตอบ ร้องเพลงชาติได้ไหมได้ แม่มอนก็ร้องได้ครึ่งหนึ่งพอไม่ต้องต่อแล้ว ตำรวจว่าได้นั่น บอกบ้านเลขที่ที่อยู่ไปเลยนะแม่มอนนะ เด็กกี้ก็เอาบ้านเลขที่อ้ายเนาะมีอ้ายเอาเมียอยู่ฝั่งนี่เด้ <coughs> อ้ายได้เมียคนไทยเด้ก็เอาบ้านเลขที่อ้ายอ้ายบอกว่าถ้าตำรวจถามให้เอาบ้านเลขที่อ้ายเด้อก็เอาบ้านเลขที่อ้ายเด้อ เขาก็ถามชื่ออะไร มันตาแก้วมณีบ้านนาคำตำบลน้ำกำอำเภอท่าจังหวัดนครพนมบ้านเลขที่112หมู่5เอ๊ะคนนี้พูดชัดนะเขาก็ว่าแบบนี้เนี่ย ตะกี้ตอนนั้นอายุแม่มอนอายุ32 ปีก็ยังสาวยังสวยอยู่เนาะช่วงนั้นนะ ก็ลูกก็6 คนแล้วละช่วงนั้นก็ได้ ตอบได้ง่ายร้องเพลงศาสตร์ก็ได้ แล้วเขาก็หาไม่ต้องขึ้นรถเลยเขาก็บอก ขึ้นมานั่งรถสองแถวรถเมาอะไรมานั่งกันเลย คนไปนั่งกัน8 คนแม่นั่งจ้อยพอนั่งจ้อย ตอนนั้นแม่นั่งจ้อยถือผ้านั่งจ้อยตอนนั้นนะ ถือจับทุบนสองผัวเมียนะ อยู่ชุมพรตำรวจรัฐอยู่ชุมพร บุรอด บ้านแม่มอนหลอด2 คน ก็ไปนอนวัดคืนเหมือนน่ะนอนวัด จะเพื่อรถไฟไปนอนวัด ตื่นเช้าจะได้ฝากงานอยู่ถ่ายเมืองไปเฮ็ดงานก่อสร้าง จะเพื่อรถกระทำมึงสิเฮ็ดงานหยังอีหล่ะ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเด้อวะ โอ้ยมึงจะไปเฮ็ดหยังงานก่อสร้างแล้ววะคนงามๆคือมึงไปอยู่เตาอบอีหยังพุ่นร้านอาหารพุ่นแล้ววะ บ่แม่หมอนว่าบ่แม่หมอนบ่อยากไปแบบนั้นอยากอยู่ แบบก่อสร้างมันจะมีคนเล่าวหลายบ้านตัวเองหลาย เอาคันมึงอยากไปแบบนั้นก็ไปแล้ววะ แล้วไปผาบอยู่ไทยเมืองไปที่แรกทำงานที่แรกไทยเมือง คนไปอยู่เป็นปีนะได้วันละ100แม่หมอนน่ะไปใหม่ในหัวให้วัน100ที่ อยู่หั่นนะ จะไปถือสตาเพิ่นไปได้ก็บ่ฮู้ให้วัน100ยี่ หมอนอยากทำก็ทำนะงานไม่ทำก็ อยู่เฉยๆก็ได้เดี๋ยวให้เงินกินนม200 300โอ้ยดีใจเลยวะ
มาตัดหอดแล้ว
<laughs> ว่าอดีตเนาะพี่น้อง <laughs> อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บ๊ายบาย เว่าอดีตแล้วก็ม่วนได้ล่ะ เป็นตาพังเนาะ